สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ คู่รักนั่งจู๋จี๋บนราวสะพานนะครับเสียหลักพลัดตกกระแทกโขดหิน หนุ่มขยับตัวไม่ได้สาวหัวแตกนะครับ เมื่อเวลา 01.00 น.ครับวันที่ 20 กันยายนนะครับ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีรับแจ้งเหตุมี2หนุ่มสาวพลัดตกลงจากราวสะพานนะครับร่างกระแทกโขดหินได้รับบาดเจ็บนะครับ เหตุเกิดบริเวณท่าเทียบเรือพัทยาแหลมบาลีฮายพัทยาใต้หมู่ 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ภายหลังรับแจ้งครับ สั่งการให้เจ้าที่กู้ภัยพร้อมรถ ฉุกเฉินรุดไปให้ช่วยเหลือนะครับ ที่เกิดเหตุบริเวณราวสะพานพบชาวบ้านและนักท่องเที่ยวกำลังมุงดูร่างคนเจ็บจำนวน2รายนะครับ หลังจากพลัดตกราวสะพานเทียบเรือสูง2เมตร ลงมากระแทกโขดหินทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนายดิเรกสงวนนามสกุลนะครับ อายุ34ปีได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลัง จนไม่สามารถขยับตัวได้และนางสาว สุภัสราอายุ24ปีครับสภาพศีรษะแตกได้รับบาดเจ็บ โดยทั้งคู่มีอาการคล้ายคนเมาสุราทางเจ้าหน้าที่จึงปฐมพยาบาล ก่อนเคลื่อนย้ายผู้รับบาดเจ็บ ส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับ จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าขณะที่กำลังนั่งชมวิว รับบรรยากาศยามค่ำคืนอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ ได้เห็นผู้บาดเจ็บทั้งสองรายกำลังนั่งอยู่บนราวสะพานโดยลักษณะท่าทางจะจู๋จี๋กัน เหมือนแฟนสาวเพิ่งจะคบกันจากนั้นไม่นานก็เห็นผู้บาดเจ็บทั้งคู่ เกิดพลาดท่าเสียหลักพลัดตกลงจากราวสะพานสูงประมาณ2เมตรไปกระแทกโขดหินได้รับบาดเจ็บดังกล่าวหลังเกิดเหตุจึงแจ้งเจ้าหน้าที่มาเข้ามาช่วยเหลือทันทีนะครับ